สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในเกม arenabreakout เฮียหูแตกไปดีน้องสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาพาทุกคนนะครับผมไปเล่นในโหมดหิมะนะฮะก็ เป็นยังไงครับก็ไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผม ครับ อะไรวะ จุ๊บ เปิดมาตาแรกเนี่ยผมก็มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับผมซึ่งว่าเพื่อนเราเนี่ยก็ใช้เอ่อ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็ อะไรวะเขาเรียกอวกาศนะฮะเออ <laughs> ซึ่งว่ามันก็ไม่ใส่มาทำไมรู้เออเป็นอวกาศใส่ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เยี่ยมจริงๆนะฮะ ซึ่งว่าผมเนี่ยก็พยายามฟาร์มรอนะครับเพื่อจะรอให้ airdrop ตกก่อนนะผมเพื่อจะวิ่งเข้าไปดูนะว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับผมซึ่งว่าไม่นานนี้ครับผมเพื่อนเราเนี่ยก็เจอคนนะครับผมมันก็ mark บอกผมนะ ซึ่งว่าเนี่ยผมก็พยายามดักดูนะครับผมว่ามันจะมาทางเราหรือเปล่านะครับสุดท้ายมันก็ไปทางอีกทางหนึ่งนะผมเออมันก็อ้อมไปอีกข้างกำแพงเลยนะ แล้วสุดท้ายเพื่อนผมก็ mark ยืนยันอีกทีหนึ่งนะผมก็เลยพยายามจะวิ่งไปดูนะครับผมเพื่อจะไปได้นะแล้วก็ให้เพื่อนเราเนี่ยเป็นคนยิงอยู่ข้างหลังนะครับผม
Understood. Enemy detected. Understood.
เนี่ยตึงไปตึงไป ผมวิ่งมาเนี่ยผมก็พยายามดูนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะแต่ก็ไม่เจอใครนะผมก็เลยหลบหลังก้อนหินก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็พยายามดูนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะแล้วก็พยายามถามเพื่อนดูนะครับว่าเห็นมันไหมและสุดท้ายเนี่ยผมก็เห็นหัวอะไรแวบๆนะครับอยู่ตรงนั้นผมก็จะวิ่งไปดูนะครับผม ผมเนี่ยก็กระโดดเป็นเขียดเป็นเขียดเลยทุกคนแล้วก็เห็นหัวคนโผล่ออกมานะฮะตอนนี้ผมก็ยิงใจยิงสแนปไปครับผมสเต็ปหลอกล่อไงให้เพื่อนไปอีกทางนึงไงก็ยิงไปยิงไปไม่โดนยิงอากาศยิงทำไมเออนั่นแหละมันก็ไม่ตาย จากนั้นเนี่ยเพื่อนเราก็ยิงมันไปนะครับผมมันพยายามวิ่งหนีผมก็เลยยิงมันตายไปได้นะครับผมเรียบร้อยครับ แท็กซ์
Understood.
เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับผมว่ามันเล่นเซตอะไรนะครับผมซึ่งว่ามันเนี่ยก็ใช้ปืนอ่าอะไรสักอย่างผมไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะ ปืนก็ดีอยู่ปืนสายขาวนะซึ่งว่าในตัวเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับผมมีแค่ของม่วงเล็กๆน้อยๆนะ อืมแล้วก็หมวกอะไรเนี่ยไม่รู้ปืนเหี้ยมาทำไมเนี่ยปืนเนี่ยม่วงอะไร <laughs> มั่วแล้วกู ซึ่งว่าเนี่ยผมว่าผมค้นอะไรไปเสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยก็มารู้อีกตัวอีกทีก็คือผมลืมกระสุนนะฮะน้องๆ โอ้โห ผมก็บอกเพื่อนไปว่าลืมกระสุนเพื่อนทำไงดีเพื่อนเราเนี่ยก็บอกว่างั้นเราไปเอา dog tag ออกเลยละกันนะ ผมก็โอเคได้เลย bro พอพวกผมเคลียร์ของอะไรเสร็จแล้วเนี่ยพวกผมก็จะออกแล้วนะครับผมตอนแรกก็เลยวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมอืมวิ่งมาดูอ่าเป็นอะไรไม่รู้นะผมเป็นโรงเลื่อยนะครับผมมันจะเปิดอ่าอะไรวะกุญแจไม่ใช่กุญแจดิอะไรเซฟ เออ <laughs> มั่วมั่วจากนั้นเนี่ยผมก็ได้เคลียร์บอทไปเล็กน้อยนะครับผมว่ามันเข้าเซฟอยู่เดี๋ยวมันมาเปิดจุดเรานะครับผมและสิ่งที่ผมได้นั่นก็คือก็คือเกลือเอ่อเอาเป็นว่าเราไปออกกันดีกว่านะครับทุกคนนะอืมไม่ได้อะไรดีๆเลยวันนี้ซึ่งว่าเนี่ยผมก็วิ่งมาที่อ่าโรงแรมนิดนึงนะครับผมก็จะมาดูว่ามีใครเปิดเซฟอะไรหรือเปล่านะครับผมก็มีบอทยิงเปิดจุดผมไปเรียบร้อยแล้วซึ่งว่าผมก็ได้ยินเสียงคนบวกกันนะครับผมผมก็จะไปแวะดูอ่า airdrop เหลืองเหลืองใช่ไหมเออ airdrop ทองสักหน่อยนะครับผมว่าจะมีคนเปิดหรือเปล่าตอนแรกผมก็จะมาดูว่ามันมีศพฟรีหรือเปล่าอาจจะมีคนยิงกันตายไว้อย่างเงี้ยเหลือสิบห้านาทีเองทุกคนเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าได้อะไรบ้างนะครับผมแล้วผมมาเนี่ยก็เหมือนกับ airdrop มันมีคนเปิดไปแล้วหรือเปล่าตอนแรกผมก็นึกว่ามันเปิดไปแล้วนะแล้วมันปิดไว้ไงผมก็เลยลองมาค้นดูเพื่อความแน่ใจนะครับผมและสรุปแล้วก็คือมันยังไม่มีใครเปิดนะครับน้องๆของแดงอ่ะ โอ้ my god โอ้ yeah รู้อย่างนั้นเนี่ยผมก็บอกเพื่อนไปว่ามีคนเปิดไปแล้วผมก็พยายามวิ่งออกนะครับผมไม่อยู่ละอยู่ก็บ้าแล้ว แล้วคือจังหวะนี้ผมไม่แบ่งเพื่อนไงทุกคนเออผมวิ่งออกเลยไม่สนใจของแดงสองชิ้นน่ะไอ้สร้อยคอกับเป็นอ่ารูปปั้นติดขี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปถอยกำลังดีกว่านะจ๊ะและผมเนี่ยก็ออกอย่างปลอดภัยครับน้องๆอิ่มคนเดียวเลยเออไม่แบ่งไงแล้วผมไม่แบ่งเออเอาไปบอทเบนก็หนูๆน้องๆดูผมแล้วก็อย่าทำตามนะครับผมเปิดมาอีกตานึงเนี่ยเราก็มากับแองหมอนนะครับผมคนดีคนเดิมตัวตึงของเรานั่นเองก็คือว่าอ่าคลิปนี้อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะนิดนึงนะทุกคนทนฟังนิดนึงนะผมก็พยายามตัดออกนะผม
ง่ายว่ะพูดง่ายว่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวรอก่อนใจเย็นดิน้อง ไอ้คนนี้หัวแตกนะเนี่ย ไปจะไปก็ไปอะ ซึ่งว่าผมกับแองมอนเนี่ยก็วางแผนที่จะไปดักคนนะครับผม
อ่าไม่ว่า
เนี่ยทีนี้ไม่ลุกไง
มาร์กอยู่ไอ้สัส
ไอ้เฮลีลา หมดเวลานะ เอกโดนไนท์ยิงแตกว่ะ
เดี๋ยวมึงโดน มึงโดนแน่
เอกโดนไนท์ยิงแตกอะครับน้องๆเฮ้ยมีเฮ้ยมีรอยเท้าคนวิ่งไป เนี่ย เจอละ ตายหนึ่งตายหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไม่เสีย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งสับหน่อยสับหน่อยดีกระสุนก่อน เชี่ย
ไม่เสียไม่เสีย
มันนอนอยู่อ่ะ มันมันมันนั่งอยู่ไม่ใช่มันนอนดูก้อนหินขวานี่เนี่ย มึงดูพื้นดิพื้นมีรอยเท้าอยู่อ่ะ
ไม่มีรอยเท้าไม่เห็นคน
แต่มันไม่ได้ใส่ไนท์ว่ะมันก็ไม่ได้ยินแล้ว
โอกาส ดีที่เขาไม่ได้ใช้ไหม
ไปไหม
โดดไปมันก็ไม่รู้
กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่
ก็โดดไปดิ
โอ้ยกระตุก
ไกลไหมนะ
บอทยิงกูบอทยิงกู กูไม่เจอมันเจอแต่บอท
ไกลไหมจะได้ยิงมัน
ไม่ไม่อยู่ข้างหน้ามึงอะ แม่งอยู่ <laughs> ข้างกำแพงมึงอะ
เห็นที่อะไรมันต้องเห็น
กำแพงก้อนหินเลย โอ้ยบอทยิงกูเอ็มเอส มันแล่นออกพอดีตอนจังหวะมันเอาแล่นออก มันแล่นหนีเลยที่บอกนะ
ไปไล่อ่ะ
กูกระตุกด้วยเมื่อกี้
แต่ตัวนี้
แม่งนอนอยู่ข้างกำแพงเนี่ยศพมัน นี่
อืมอืม
ได้เสียงอะไร
อืม เอาเห็นกูมาเลย
เนี่ยศพมันอยู่ตรงกับกูเนี่ย เซตหกหมวกหก โอ้หมวกมีแต่หมวกแค่หกเพื่อน กูพูดผิด หมวกหกอะหมวกหกหมวกหกไนท์อะ ไป มันอยู่ข้างหน้านั่นแหละ
ในเซตหนึ่ง
ใช่เกาะสามหมวกหก
ก่อนครับมีในเซตหนึ่ง เรียนหมดแต่
มันจะไปแบบ เฮ้ยอะไรวะ มันจะไปแบบว่าอันมันบ่ฮู้ว่าไนท์ติดยุทธนะถ้าเสื้อนั้นอุปกรณ์มันเข้าไป เอ้ยไปขึ้นข้างบน
ที่เรียน
เพื่อนมันนั่นแหละกูว่าชัวร์
แบบเซตหนึ่ง
มีระเบิดไหมล่ะ นี่ไงอยู่กับกูเนี่ยบนหัวกูเนี่ยสองตัว
เดี๋ยวว่า เหี้ยกลับมาเถอะ
ไป
ดักที่พุ่มไม้ทางนี้ก็ได้
คุมไม้แม่งไนท์แม่งก็เห็นเหมือนเดิมอะ ตรงที่ที่มันปิดเลยอะ
ทางนี้ ข้างนี้
ดูซ้ายไปหน่อยนะ เผื่อแม่งดัก ว่ามันอยู่บนบ้านนะ
อยู่ในบ้าน
เฮ้ยมันมีเข่าอยู่ข้างหลังนี่ด้วยนะ
เออคนคน
ตรงไหน
ข้างหน้าเลย โอ้โหเบิ่งบ่เห็นเหี้ยอย่างเลย โอ้โห
เลาะซ้ายไปไหม
ขึ้นไปขึ้น ขึ้นตรงแบบนี้เดี๋ยวก็ทางวิ่งมาแล้วก็
ทางเรามามันก็จะเห็นเราเลย กูขึ้นก้อนหินละ
อ๋อ
คนนะดิคนนะดิตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอออยู่ทางนั้นก็มี
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ดูดูดูฝั่งนั้นให้ด้วยกูจะรีกระสุน อุ้ยสไนป์เหี้ยข้างบน ชิบหายละกูอยู่ไม่เป็นสุขเลยไม่ไม่ได้ยิงกู
ยิงมึงวะ
มึง มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมน่ะ
ไม่เห็น
ชิบหายกูหมอบลงตรงนี้ก่อนละ ยังไงมันยิงใครอะเหี้ยโคตรน่ากลัว เสียงไม่ใกล้ไม่ไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลเลยนะเนี่ยแถวเนี้ย
อยู่ตรงหัวขึ้น
เออ ปกปิดหัวกูหน่อยเถอะ
อีกสองหา
หามันดีหามันดี
แม่งแบบโอ้โห เหี้ยเลย ชีวิตทับลำบากจัด อ๋อเป็น
อุ้ย ไอสัตว์มันเข้ามาเหรอ มันอยู่ไหนวะ
ถึงนี่แหละ
บอเสียงมันขึ้นมันอยู่ใกล้ๆนี่
ถึงนี่ เอสแบบ โอ้โห มันเข้า มันขายแบบ โอ้โห
ไอ้เหี้ยนั่งเก็บ airdrop ทำไมอ่ะ
ของเหลือ
มันมานอนเก็บ airdrop ต่อหน้ากูเลยอ่ะ แต่กูจะเป็นศพต่อไป
มันเสียงอะไรมันสาดใช่
มันเก็บไปแล้วมีคนเก็บไปแล้วชิบหาย
มันเปิด
นี่ไงอุ้ยกูตายนั่นไงกูเป็นศพต่อไปจริงด้วย <laughs> กูเป็นศพต่อไปจริงด้วย เอ เอ็กซ์